รู้สึกเสียใจครับแล้วก็รู้สึกไม่ดีมากๆมาโดยตลอดครับ
เอ่อยืนยันว่าธุรกิจที่เราทำถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมฮะ
ผมผมยืนยันนะครับยืนยันนะครับ
พี่พอมีอะไรอยากชี้แจงไหมครับเรื่องนี้ครับ
พี่บังนิดนึงครับ พี่บังนิดนึงครับ
กังวลใจไหมครับพี่พอลกังวลใจไหมครับพี่พอลเราเครียดเครียดไหมครับพี่พอล
กระจกระวังกระจกกระจกกระจก
พี่พอลเครียดไหมครับ พี่พอลเครียดไหม
ข้างหน้าครับข้างหน้า
พี่พอลเครียดไหมครับพี่
ก็ตั้งใจเข้ามาแสดงตัวต่อตำรวจอยู่แล้วครับ
แล้วพี่พอลเครียดไหมตอนเนี้ยครับสัมภาษณ์สัมภาษณ์ดีกว่าสัมภาษณ์ดีกว่า
ระวังระวังครับระวังทางเดินทางเดิน
วันนี้เราตั้งใจเดินทางเข้ามาเนาะพี่พอลเนาะ
ขยับหนะครับนักข่าวขยับหน่อยพี่พี่
เดินเดินไปด้วยครับ กังวลไหมครับพี่พอลตอนนี้
ขยับนิดนึงครับขยับนิดนึงระวังลงกันระวังบันไดระวังบันได
บันไดนะครับ บันไดนะครับ
อ่างั้นสัมภาษณ์ถึงนู้นหยุดก่อน
สัญญาป่ะ สัญญาว่าตึกนู้นนะอ่าโอเค
ไปไปตึกนู้นพี่
อ่าสัญญาพออ่านักข่าวพอ
เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมครับ ครับ ผมก็ได้ทราบข่าวแล้วก็รู้สึกเสียใจครับ แล้วก็รู้สึกไม่ดีมากๆมาโดยตลอดครับ ก็รอที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแบบนี้ครับ แล้วก็จะได้ออกมาชี้แจงใน
ไปไหมกับการที่ว่าเรื่องราวมันเกิดมาเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วคุณเพิ่งออกมาแสดงความเสียใจในวันนี้
ก็เชื่อว่าถ้าสำหรับสำหรับสังคมทุกคนที่ติดตามอยู่เนี่ยครับ ก็ถือถือว่าช้ามาก
ช้ามากแล้วเราจะรับผิดชอบยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่เกี่ยวข้องกับคดีอาญา
ก็สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็มีความตั้งใจครับว่าจะช่วยเหลือเยียวยาสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาต่างๆครับ จะหาแนวทางร่วมกันเดี๋ยวอาจจะมีเป็นคนที่สังคมให้ความเชื่อมั่นเชื่อถือครับ มาเป็นตัวกลางในการทำให้เกิดความยุติธรรมสูงสุด
ดาราทุกคนชั้นดาราทุกคนนี่มีส่วนร่วมในการเป็นเป็นเป็นผู้บริหารด้วยไหมฮะ
ยังไงนะครับ
ดาราที่มีส่วนเป็นพวกบอสพวกนี้มีส่วนบริหารด้วยไหมครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตมันเป็นข้อมูลในเอ่อในสำนวนนะครับ
อ่างั้นงั้นงั้นประเด็นต่อไปอ่ากรณีที่อ่ามีคนที่สูญเสียเงินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึง
มันเกิดจากความผิดพลาดของบริษัทเราไหม
อันนี้คงต้องไปพิสูจน์ในเอ่อการให้ข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าการให้ข้อมูลทั้งสองฝ่ายทั้งก็น่าจะสามารถตัดสินได้ด้วยตัวเอง หรือว่าถ้าเกิดว่าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
เรายังยืนยัน
แล้วก็ได้ข้อมูลทั้งสองฝ่ายเนี่ย ในกระบวนการยุติธรรมก็สามารถจะตัดสินได้ชัดเจนครับ
เอ่อยืนยันว่าธุรกิจที่เราทำถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมฮะ
ผมผมยืนยันนะครับ เพราะว่า
ยืนยันว่าอะไรฮะ
เพราะว่าในส่วนตัวผมเนี่ย สร้างบริษัทมาจนถึงวันนี้ก็ประมาณหกปีแล้วครับ ก็ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าการขายของออนไลน์ในลักษณะเนี้ยครับ เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ผมก็ก็ก็เชื่อมาตั้งแต่วันแรกว่า ว่าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย เพราะว่าจริง ๆ ผมเองก็ก็ไม่ใช่คนแรก แล้วก็ไม่ใช่เจ้าแรกที่ที่สามารถจะคิด หรือจะทำธุรกิจแบบนี้ได้ แต่เราก็จะเห็นเอ่อรุ่นพี่ในเอ่อธุรกิจออนไลน์หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยนะครับ ที่เขาทำแล้วก็เห็นเขาเติบโต เห็นเขาประสบความสำเร็จดีนะครับ เราเราก็มองว่าเออ ก็น่าจะเป็น เป็นสิ่งที่ดีที่ที่เราสามารถที่จะสร้างสินค้าที่ดีบริษัทที่ดี แล้วก็สามารถจะขายของได้
แต่การขายของออนไลน์ของบริษัทคุณนะถือว่าถูกต้อง แต่ทำไมมันถึงได้มีการบิดเบี้ยวตอนแรกถูกต้องแต่ตอนหลังทำไมมันบิดเบี้ยวล่ะ
ขอบคุณพี่ๆมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอ่า
เอาอีกหน่อยที่เอาอีกหน่อยอย่าเพิ่งที่เออเอาอีกหน่อย
ได้ครับเข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต
อีกนิดนึงครับ
หน่อย เอาอีกหน่อยอีกหน่อยไม่เราเราตกลงกันแล้วนะความซื่อสัตย์มันต้องเกิดสิ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ.